สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเอ็มเบญจภาคีนะครับ วันนี้ได้นำพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสม พระแท้นะครับผมที่มี มูลค่าสูงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับเรียกได้ว่า หลักล้านนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นองค์ดำในตำนานนะครับ เนื้อ องค์พระนี้จัดจ้านนะครับ ถือว่าดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ก็ ดูขอบข้างนะครับ ดูผิวพระนี่จะ มี คราบยางไม้นะครับที่หลงเหลือให้เห็นนะครับ ด้านขอบข้างก็จะ มีรอยลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยไม้กระดานนะครับ แล้วก็เป็นร่องคลื่นนะครับ เป็น การกัดกร่อนของ ผ่านการเวลามา 600-700 ปีนะครับ ด้านขอบก็จะมีร่องรอย เป็นธรรมชาตินะครับ ดูเนื้อหา เนื้อหาขององค์พระนะครับ ก็ดูง่ายนะครับ ดู ความเก่านะครับ ก็จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผา นะฮะเป็น พระกุอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็น เรียกได้ว่าสร้างในสมัยสุโขทัยนะครับสุโขทัยครับก็ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ ก็จะมี ใบหน้านูนขึ้นมาหน้าอกนูนขึ้นมานะครับ ดูมีมิตินะครับ แล้วก็ นี่ฮะนั่นก็ ดูลักษณะการ นั่งนะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ ขัดสมาธิราบ แล้วก็มีฐานเขียงข้างล่างนะครับ บนผางเขียงนะฮะแล้วก็การนั่งก็จะมือประสาน ช่องแขนก็จะลึกนะครับดูนี่ครับ ดู ทำไมเขาถึงเรียกพระซุ้มกอนะครับก็คือลักษณะเป็นเหมือนกอไก่นะครับ เป็นซุ้มเหมือนกอไก่ นะครับ ขาหรือฐานหรือ องค์เนี่ยฮะก็จะมีดูเนินนูนขึ้นมานะครับ ดูมีมิตินะครับ ขอบพื้นนะครับ พื้นด้านข้างนี่คือจะ slope ลงไปใน slope ลึกลงไปนะครับลึกลงไปเข้าหาตัวองค์พระนะครับ slope นะครับไม่แบนราบพื้นจะไม่ ถ้าพื้นเสมอกันคือไม่แท้นะฮะ พระแท้ต้อง slope ลงไปดูมิตินะครับเราจะเป็นรอยเสี้ยนเหมือนเสี้ยนไม้นะครับ ผมเข้าใจว่าจะ เป็นบล็อกไม้นะครับ ที่แม่พิมพ์จะ ทำมาจากบล็อกไม้นะครับ ดูเกศนะครับ เกศก็จะ มนชัดเจนนะครับก็จะสั่นเห็นชัดเจนรัศมีก็จะตีวงรอบ พระเศียรนะครับก็จะตีวงขึ้นเข้ามาถึงจรดไหล่นะฮะทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ <coughs> มีใบหน้าที่นูนนะครับนูนเป็นผลมะตูมเลยนะครับผม ก็จะมีเส้นสายลาย มหามวลสารนะครับก็จะมี รอย เป็นเสี้ยนๆทั่วองค์พระนะครับก็ตามซอกแขนนี่ฮะก็จะ นี่ฮะก็จะมีรอย เขาเรียกว่าเป็นเสี้ยนๆนะฮะแล้วก็จะลึกนะครับใต้รักแร้ใต้ ด้านในของ นะครับก็จะมีตรงขานะฮะตรงขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นกำไลข้อเท้านะครับก็จะปรากฏลักษณะนี้นะฮะ ดู นี่ฮะแล้วก็จะพาสังคตินะครับตรงที่ไหล่แล้วก็เลยมานะครับตรงหน้าท้องนะครับมีสังคติชัดเจนนะครับมีสังคติ นี่ครับ ความเก่านะครับดูเนื้อนะครับเนื้อจัดจ้านถือว่า เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ สวยงามครับ ผุกร่อนตามธรรมชาตินะครับ นี่ฮะก็จะมีเนื้อที่หลุดอยู่ที่ด้านไหล่แขนไหล่ที่แขนต้นแขนซ้ายนะครับก็จะมีเนื้อดินที่หลุดไปนะครับ นะฮะก็เห็น เส้นเสี้ยนค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ ยางไม้ปกคลุมไปทั่วนะครับก็สภาพนี้นะครับผมรับเช่าหลักล้านนะครับผมนะ ก็ใครมีก็ส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ให้นะครับส่ง add ไลน์เพื่อน เพิ่มเบอร์มาได้เลยนะครับผมก็สามารถดูให้ได้นะครับในเบื้องต้นนะครับ ก็ส่งมานะครับ ฐานองค์พระนะครับก็จะมีเป็นคราบยางไม้นะครับคราบยางไม้ นะครับแล้วก็จะเป็นรอย เขาเรียกว่ารอยตัดแล้วก็เป็น เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยครับเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย เหมือนเอาแผ่นอะไรสักอย่างมากด นะฮะตอนที่พระเขายังไม่เซ็ตตัวนะฮะเขากด ก็จะเป็นรอยแบบ เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยดูง่ายครับ ลักษณะของพระสมกอที่ เป็นพิมพ์นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะ ก็ดูโดยรวมนะครับดูรวมๆดูพิมพ์ดูทรงนะครับแล้วก็ดู เนื้อหามูล เนื้อหาเนื้อพระนะครับมีความเก่าไหมนะครับก็พิจารณาดูนะครับถ้าเพื่อนๆดูเป็นก็ ถือว่ามีความ ความโชคดีนะครับถ้า ก็จะอาจจะมีโอกาสได้พระแท้ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ดูนะครับแต่เป็นพระที่หายากนะครับหายากมากนะครับ กับองค์นี้ถือว่ากว่าจะได้มาก็ลำบากมากนะครับนี่มีรูด้านหลังฮะนี่ฮะมีรูแบบนี้แท้เลยนะครับมีรูแบบนี้ฮะ นะข้างในรูนี่ก็คือแบบ จะเป็นแบบ ขาวๆนะครับเป็นผงขาวๆเลยนะครับก็ เก่าๆจากข้างในนะครับพระเก่า ดูไม่ยากนะครับพระเก่านี่คือต้องเก่าจากข้างในนะครับไม่ใช่ว่า พระ ข้างในนี่ใหม่เลยครับเก่าแต่ข้างนอกนี่คือมันย้อมแมวมาครับดูจากข้างบนนะครับ พลิกดู เห็นเป็นมิตินะฮะ ก็นูนนะฮะนูนออกมาเลยนะครับบนหน้าคือนั่งตั้งตัวลำตัวหน้าตาแขนนี่ ขานี่คือนูนออกมาจาก พื้นนะฮะดูจะทะลุออกมานะฮะ จะทะลุออกมาจากพื้นผิวพระเลยนะฮะ นี่ฮะดู ลักษณะนี้ฮะ สวยงามครับเพื่อนสวยงาม ครับ ดูแบบ ชัดๆไปเลยครับผมวันนี้ก็นำความรู้มาฝากเพื่อนๆมาบรรยายให้เพื่อนๆได้ ศึกษาและสะสมพระ ตามแนวทางในการสะสมพระแท้นะฮะดู เนี่ยฮะดูขอบๆนะครับนะ เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ รอยสัมผัสนะฮะ ก็จะขึ้นเป็นมันวาวนะครับคุณสมบัติพิเศษของพระเก่านะครับพระกุพระเก่านี่คือ พระดินเผานี่คือยิ่งจับยิ่งใช้นะครับยิ่งมันวาวนะครับยิ่งสวยฮะไม่ใช้เลยนี่คือจะเป็นรอยคราบนะครับไม่มันไม่วาวนะ ก็ใช้ ยิ่งใช้สึกยิ่งดูง่ายนะฮะพระกรุนะครับ นะ ก็ดูนะครับดูใต้ฐานนะครับนี่ อย่างไม้นะครับนะ มีพระแท้ไม่ต้องกลัวนะครับมีพระแท้ใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับคือคนที่พูดคือ มีหนึ่งคือเขาไม่มีนะครับเขาอิจฉาเรานะครับอีกสองคือเขาดูไม่เป็นนะฮะ เราศึกษามานะครับเราศึกษามาเป็น10 ปีเกือบ20 ปีนะครับเรารู้นะฮะเราก็ศึกษาตามที่เรา ได้ศึกษามานะครับเราก็สะสมไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับ ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ